ความคืบหน้านะคะซิงเกิลอัลบั้มแรกค่ะของสาวโรเซ่ค่ะมียอดสั่งจองนะคะปังมากๆค่ะอัปเดตล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 8 มีนาคมค่ะยอดพรีออเดอร์นะคะทะลุไปแล้วกว่า 400,000 อัลบั้มแล้วค่ะเรียกว่าเปิดพรีออเดอร์มาเพียงแค่ 4 วันเท่านั้นนะคะก็ทำลายทุกสถิติของโซโล่หญิงเดี่ยวในเกาหลีกันเลยทีเดียวค่ะตอนนี้นะคะ 400,000 อัลบั้มเนี่ยถือว่าเป็นสถิติใหม่นะคะแต่ยังคงนับต่อไปไม่หยุดนะคะส่วนตารางงานล่าสุดเนี่ยก็เตรียมพบกันกับเธอนะคะในวันที่ 12 มีนาคมนี้ค่ะก่อนที่จะได้ดู MV แบบเต็มๆนะคะตอนเที่ยงเนี่ยตอน 11 โมงเช้าค่ะคุณจะได้เจอกับเธอนะคะกับ Live Countdown นะคะเปิดตัวอัลบั้มไปพร้อมๆกันกับ Blink ค่ะแล้วก็เที่ยงก็จะได้เจอนะคะกับ MV แบบเต็มๆด้วยนะคะหลังจากนั้นค่ะก็ วันอาทิตย์นะคะเธอก็จะมีการไปออกรายการ SBS Inkigayo นะคะเป็นรายการแรกค่ะเป็นโชว์ stage แรกของเธอค่ะตามมาด้วยนะคะวันที่ 16 มีนาคมค่ะเธอก็จะไปออกรายการ The Tonight Show Starring Jimmy Fallon นะคะซึ่งถือได้ว่าค่ะมันพิเศษมากเลยนะเพราะว่าเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวคนแรกของวงการ K-POP เลยนะคะที่จะไปปรากฏตัวในรายการนี้ค่ะก็เป็นอัปเดตนะคะเรื่องราวของเธอนะคะในโซโล่ของเธอในครั้งนี้นะคะมี 4 งานค่ะติดเลยนะจะได้ชมกันนะคะก็คือวันที่ 12 ตอน 11 โมงเช้านะคะจะมี Live Countdown แล้วก็ตอนเที่ยงค่ะเปิดตัวโซโล่ของเธอนะคะจะได้ดู MV กันแบบเต็มๆแล้วนะคะแล้วก็วันที่ 14 มีนาคมค่ะเธอจะไปออกรายการ SBS Inkigayo นะคะโชว์ stage แรกเลยนะคะแล้วก็ 16 มีนาคมค่ะเธอจะไปออก The Tonight Show นะคะ ก็มาอัปเดตข่าวสารกันนะคะซึ่งช่วงนี้แอดติดธุระนะคะก็อาจจะอัปเดตช้าสักนิดนึงนะแต่ยังไงก็ยังมาคงอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะก็กดติดตามกันเอาไว้ค่ะแล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า